ผลของความร่วมมือร่วมใจที่เข้มแข็งของคนในชุมชนนะครับ รวมไปถึงความช่วยเหลือจากวิทยากรที่มาลงพื้นที่จริงในวันนี้ จะไปในทิศทางไหนออกมาในรูปแบบใด เดี๋ยวเราไปฟังบทสรุปจากผลวิเคราะห์ของวิทยากร รวมไปถึงผลตอบรับจากคนในชุมชนกันครับ
ปัญหาที่เราเจอในวันนี้นะคะของชุมชนนะคะก็คือเรื่องการประชาสัมพันธ์นะคะเขายังไม่ค่อยทราบในในการเผยแพร่หรือว่าการจะให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยวที่จะมาแหล่งชุมชนของเขาอะค่ะอันนี้คือปัญหาอันหนึ่งแต่ทางการท่องเที่ยวก็พยายามที่จะให้ข้อมูลหรือว่าเพิ่มการทำประชาสัมพันธ์ให้อย่างวันนี้ที่เรามีการสอนให้กับชุมชนนะคะนี่ก็อันหนึ่งที่เราจะสามารถแก้ปัญหาให้กับชุมชนที่จะช่วยในการทำประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักเผยแพร่มากยิ่งขึ้นนะในการทำประชาสัมพันธ์เนี่ยเป็นหัวใจอันหนึ่งที่จะทำให้นักท่องเที่ยวได้รับรู้ การรับรู้ของนักท่องเที่ยวเนี่ยทำให้มีการเดินทาง มีการกระตุ้นในเรื่องเศรษฐกิจ มีการจับจ่ายใช้สอย ไม่ว่าจะเป็นรายได้ของชุมชนของจังหวัดหรือว่าของประเทศ อันนี้จะช่วยจะช่วยในเรื่องของ เศรษฐกิจให้ดีขึ้นนะคะในการทำประชาสัมพันธ์ค่ะวันนี้รู้สึกภาคภูมิใจมากและยินดีดีใจที่แบบชุมชนนะเขากระตือรือร้นเขาให้ความร่วมมือกับเราในการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์นะคะและอีกอันนึงก็ต้องขอขอบคุณช่อง นิว สิบแปด นะคะในรายการก้าวไปด้วยกันค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะจากการที่แหม่มได้มาสำรวจสถานที่แห่งนี้นะคะ หมู่บ้านช่องสาริกานะคะ พบว่าหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ มีความสมบูรณ์มีศักยภาพในทุกๆด้านเลยนะคะ แต่ปัญหาที่เราพบก็คือจะเป็นปัญหาของการทำสื่อประชาสัมพันธ์นะคะ ด้วยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพ แต่อาจจะไม่เป็นยังไม่เป็นที่รับรู้ของบุคคลภายนอกนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีนะคะ เราได้ลงมาช่วยในการแก้ปัญหาในจุดนี้ด้วยการสื่อประชาสัมพันธ์ แล้วก็สอนวิธีการทำสื่อประชาสัมพันธ์ด้วยตัวของคนในชุมชนเองอะค่ะการทำสื่อประชาสัมพันธ์นะคะ ในปัจจุบันมีความสำคัญอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อเรามีแหล่งท่องเที่ยวสินค้าหรือบริการที่มีศักยภาพนะคะ เราก็ต้องสร้างการรับรู้อะค่ะออกไปให้บุคคลภายนอกได้ทราบด้วย เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดการเดินทางมาท่องเที่ยวชุมชนของเรารวมถึงมีการตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการของเราอะค่ะ ผลตอบรับในวันนี้ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ ผู้คนในชุมชนนะคะ รวมถึงผู้นำของหมู่บ้านนะคะ ให้ความสนใจแล้วก็เปิดใจที่จะเรียนรู้ พอทราบปัญหาแล้วก็มีความกระตือรือร้นนะคะที่จะศึกษาแล้วก็แก้ไขปัญหาตรงนั้นเพื่อพัฒนาการไปในสู่ทางที่ดีขึ้นนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีของเรานะคะ รู้สึกภาคภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้มีส่วนร่วมในการช่วยแก้ไขปัญหาของวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผู้ปลูกจันผาบ้านปากช่องสาริกาแห่งนี้นะคะ แล้วก็เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ สถานีโทรทัศน์ นิว สิบแปด และรายการก้าวไปด้วยกันด้วยนะคะ ที่ได้ติดต่อมาทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรี ให้เราได้มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นภายในชุมชนของเรานะครับที่เป็นชุมชนเพื่อการท่องเที่ยวนะครับก็คือปัญหาของการประชาสัมพันธ์นะครับในสิ่งที่นักท่องเที่ยวควรจะได้รู้ทราบถึงเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ในชุมชนซึ่งวันนี้นะครับการประชาสัมพันธ์ที่เผยแพร่ไปคงจะเป็นแบบมุมแคบๆสำหรับกลุ่มคนบางกลุ่มเท่านั้นนะครับยังไม่มีการเผยแพร่ไปสู่สาธารณชนมากเท่าที่ควรนะครับความคาดหวังในอนาคตนะครับก็คงเป็นความคาดหวังที่บอกว่า แหล่งท่องเที่ยวของชุมชนเราหมู่บ้านของเรานะครับจะได้ได้เผยแพร่ไปทางสาธารณชนหรือว่ากลุ่มคนที่รักการท่องเที่ยวในธรรมชาตินะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ความสำคัญของเรื่องธรณีวิทยาเรื่องของเศรษฐกิจชุมชนหรือวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ปลูกจันผาของชุมชนเรานะครับสำหรับการช่วยเหลือการประชาสัมพันธ์นะครับถือว่าช่วยได้มาก นะครับเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยได้รู้ถึงกลุ่มคนไม่ได้รู้ถึงเทคโนโลยีที่มันจะต้องเข้ามาข้องเกี่ยวกับ ช่องทางในการพัฒนาหมู่บ้านชุมชนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลยแต่วันนี้เรายังได้รับการประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับเข้ามาช่วยสอนช่วยแนะนำช่วย ทำปรับ อะไรนะครับปรับทัศนคติของคนในชุมชนนะครับให้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับตอนนี้นะครับแค่แค่วันเดียวนะครับที่ทางหน่วยงานเข้ามาทาง วิทยากรเข้ามานะครับถือว่า เรา พอใจในสิ่งที่ที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับ รวมไปถึงว่าในอนาคตต่อจากนี้ไปนะครับก็คงจะเป็นที่รับรู้รับทราบของกลุ่มที่สนใจท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แบบนี้นะครับวันนี้นะครับต้องก็ขอขอบคุณนะครับ ทีมงานก้าวไปด้วยกันของช่อง นิว สิบแปด นะครับซึ่งได้ ประสานมายังผมนะครับว่าความต้องการของชุมชนคืออะไรนะครับเราก็ได้พูดคุยกันนะครับจนถึงการประสานงานถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะหน่วยงานในพื้นที่ซึ่งเป็นททท.นะครับ สาขาจังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งวันนี้ได้ส่งวิทยากรมานะครับทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองสองสองหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานจากนิว สิบแปด แล้วก็ททท.จังหวัดลพบุรีครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกจันผาบ้านปากช่องสาริกา และวิทยากรจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีนะครับที่มาลงพื้นที่กับเราในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ กลับมาพบผมและรายการก้าวไปด้วยกันได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับมาติดตามกันว่าพวกเราจะพาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่ที่ชุมชนไหนกันต่อสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีกับรายการก้าวไปด้วยกันก้าวเพื่อการเรียนรู้สู่ชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืนครับ สื่อประชาสัมพันธ์ออนไลน์ในปัจจุบันมีความสำคัญในการเข้าถึงแหล่งข้อมูลในธุรกิจท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวสามารถค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในรูปแบบต่างๆได้ สื่อออนไลน์จึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาการท่องเที่ยวของคนในชุมชนครับ
นิวสิบแปด